ภัตตาคารเล่งหงนะครับ เปิดมายาวนานกว่า 60 ปีนะครับ มีที่นี่ครับอาหารจีนพร้อมอาหารญี่ปุ่นที่เล่งหง รวมมิตรปลาแซลมอนนะครับท่านใดที่แบบว่าอาหารจีนทานยากก็นี่เลยเป็ดตัวใหญ่ๆเนี่ยเหลือแต่หนังใช่ไหมพอเราทานหนังเสร็จแล้วก็กลับไปเป็นทอดกระเทียมอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองดูข้าวหยก ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ สวัสดีครับ ผมม่อนครับ โชคดีทะเบียนครับ พบกันอีกแล้วครับ กับรายการมันกับม่อนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนพระราม2ภัตตาคารเนี่ยเป็นร้านประจำนะครับ ถ้าผมจะไปหัวหินนะ จะไปชะอำเพชรบุรี ปราณบุรี จุดที่นัดพบก็คือจุดนี้นะครับภัตตาคารเล่งหงนะครับ เปิดมายาวนานกว่า 60 ปีนะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยทีเด็ดฟินละเมียดแน่นอนตามม่อนมาครับ มันกับม่อนครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงในส่วนของภายในแล้วนะครับ ของเราก็คืออยู่ในส่วนของห้องที่เป็นห้องใหญ่นะครับ แล้วก็ท่านใดที่มาเป็นแบบ VIP มาในส่วนของแบบเปียแชร์อะไรเงี้ยนะสิ้นเดือนนี้ก็มีห้องในส่วนของ VIP นะครับสะดวกสบายนะครับภัตตาคารจีนที่เล่งหงเป็นร้านที่ได้ทานอาหารจีนด้วย แล้วก็ได้ทานอาหารญี่ปุ่นไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งหายากนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยของเขาฉลองครบ 60 ปีนะครับเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 2505 นะครับ ฉลองครบ 60 ปีก็มีในส่วนของบุฟเฟ่ต์นะครับ เริ่มต้นเพียง 499 บาทเท่านั้นเองสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มต้นเพียง 899 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนของอาหารเนี่ยก็ครบเครื่องนะครับ เต็มโต๊ะพูนๆตามนี้เลยนะครับ ท่านไหนที่ชอบติ่มซำชอบเป็ดปักกิ่ง ชอบหูฉลามกระเพาะปลาน้ำแดงอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอาหารจีนเนี่ยอาจจะมันไปนิด แต่ว่าในส่วนของพวกปลาพวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยของเขาครบถ้วนนะ แล้วก็ท่านใดที่แบบว่าชอบทานอาหารที่แบบว่าไม่รสจัดมากอะไรอย่างเงี้ยภัตตาคารแบบว่าอารมณ์แบบเหลาๆอย่างเงี้ยผมว่าเล่งหงตอบโจทย์ นี่คือเจนที่3นะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ใกล้พระราม 2 ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็สาขาสุขุมวิท 62 ก็ทางลงทางด่วนนะครับ แล้วก็สาขาเปิดใหม่ของเขาเป็นพุทธมณฑลสาย 4 นะครับพรานนกนะครับ ท่านใดใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับในส่วนของความสด texture ของปลาในส่วนของหมูหันเองเป็ดปักกิ่งเองเนี่ยเราสั่งมาเพียบนะครับติ่มซำด้วยอาหารญี่ปุ่นด้วยครบรสนะครับ เพราะงั้นเนี่ยท่านใดที่สนใจนะครับลองดูนะครับตอนนี้ของเขามีโปรโมชั่นแรงๆอยู่เลยนะครับหัวนึงไม่ถึงพันนะครับทานได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถนะครับมีรปภดูแลเรียบร้อยนะครับยังไงเรียนเชิญได้ที่เล่งหงนะครับเดี๋ยวเราตามมาลุยกันครับกับมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนี้รวมกันไปเลยนะครับในส่วนของเล่งหงนะครับเดี๋ยวลุยกันครับ ครับ อันนี้ก็มาแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายในส่วนของน้ำจิ้มก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นส่วนของน้ำจิ้มเป็ดนะครับ เพราะเราสั่งเป็ดปักกิ่งไปด้วยนะครับ พระเอกของงานกำลังมานะครับ ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มกอบ่วยนะส่วนน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อันนี้เป็นจิ๊กโฉนะครับ ทานในส่วนของกระเพาะปลานะครับทานของหูฉลาม แล้วก็อันนี้เป็นซีอิ๊วหวาน วันนี้เราเริ่มกันเมนูแรกเลยนะขนมจีบนะเดี๋ยวเราลองดู อร่อยมากนะครับเนื้อกุ้งเพียบนะกุ้งเป็นตัวใหญ่มากนะครับลองดู นี่ลองดูหอมหวานกลิ่นกุ้งเนี่ยแทรกมาเลยนะครับแป้งขนมจีบเนี่ยบางเฉียบนะครับไม่มีกลิ่นหืนเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยบอกได้เลยติ่มซำเขาวันต่อวันอ่ะเดี๋ยวเราลองทานเบาๆกันก่อนขนมเปี๊ยะก่อนแล้วกันนะขนมเปี๊ยะมาก่อน ขนมเปี๊ยะนี่นับวันยิ่งหาทานยากนะอร่อยอร่อยนะแล้วทอดกันแบบจานต่อจานนะเพราะว่าของเขาเป็นเหลาเนี่ยทอดกันจานต่อจาน อร่อยมาก คือไม่ต้องได้ยินเสียงกรอบของเขามากเลยคือกรอบมากเขาได้มีวุ้นเส้นมีกุ้งอยู่นะครับอันนี้มาลองในส่วนของรวมมิตรปลาแซลมอนนะครับท่านใดที่แบบว่าอาหารจีนทานยากก็นี่เลยนะครับท้องปลาแซลมอนมีที่นี่ครับอาหารจีนพร้อมอาหารญี่ปุ่นที่เล่งหง สดใหม่นะครับแล้วก็ความหวานของเนื้อปลาเนี่ยทานง่ายแล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามาตอนแรกต้องสั่งอันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอดราดวาซาบิ ไง ผมให้ดูตัวกุ้งเขาคุณดูกุ้งเขานี่คุณดูฝ่ามือเขา อันนี้คือเขาบอกต้องทานนะแล้วก็ผมว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะกุ้งทอดราดวาซาบินะส่วนใหญ่ที่อื่นจะเป็นไก่ทอดมะนาวใช่ไหมแล้วก็ใส่วาซาบิแต่ว่าอันนี้เป็นกุ้งนะครับเป็นกุ้งน่าจะกุ้งแชบ๊วยนะตัวไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะแล้วก็ของเขาราดมาคือ ครีมซอสเนี่ยกับตัวสลัดเนี่ยแล้วก็ตัว วาซาบิเนี่ยผมว่าสีเนี่ยมันดูออกหยกๆนะ คุณพระบอกได้เดียวว่าวาซาบิกับกุ้งเนี่ยวิ่งแข่งกันมาแล้วเมื่อไหร่ท่านลองดูแล้วแบบทานกับกะหล่ำปีเนาะตัดไม่เลี่ยนนะครับบอกได้เลยว่าไม่หวานทีเดียวแล้วก็มีความมันของซอสมาตัวมายองเนสเองแล้วก็ส่วนของวาซาบิเองของเขาว่าใช้วาซาบิแบบอย่างดีนะคือหอมเลยล่ะกุ้งตัวหนึ่งนี่กิน3คำนะคุณกุ้งใหญ่มากอ่ะเมนูต่อไปอันนี้หมู3ชั้นเขาหยกนะครับนึ่งมาแบบว่าละเมียดมาเลยนะยิ้มหวานมาเลยนะเดี๋ยวเราลองดูเขาหยก ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง รสชาตินี่คือตุ๋นจนเปื่อยอ่ะหมูสามชั้นเนี่ยคือมันจะเหนียวหน่อยใช่ไหมหนังเหนิงส่วนของ layer ของตัวชั้นไขมันเองอ่ะอันนี้คือแตะปุ๊บละลายเลยคุณมาลองดูนะเขาหยกเขาว่าดีนะครับแล้วก็ทานกับมะกาดดองนะก็คือตัดเลี่ยนนะครับนี่ก็ทานง่ายนะครับเขาหยกหาทานยากนะสมัยนี้เขาหยกคือเอาหมูสามชั้นเนี่ยมานึ่งนะครับน่าจะมีของเครื่องกลิ่นของพะโล้นิดหน่อย อ่ะมาท่านผู้ชมอันนี้อยากทานมากหาทานยากนะบอกได้เลยกุ้ยช่ายทอดนะครับแล้วก้อนแบบกำลังพอดีคำนะหั่นครึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ของเขาสวยงามนะการจัดปั้นมา หอมหวานนะครับแล้วก็ผักเขาสดมากนะครับแป้งเขานี่ละเมียดเพราะงั้นเนี่ยท่านใดที่แบบว่ามาแล้วระหว่างรออาหารก็สั่งได้เลยนะครับในส่วนของกุ้ยช่ายทอดมาครับอันนี้ของชอบของครอบครัวนะครับพระเอกเนี่ยถ้าเกิดว่าติ่มซำเนี่ยก็คือขนมจีบกุ้งนะแต่ถ้าถามผมเนี่ยเบอร์2ก็ต้องให้สาหร่ายเดี๋ยวเราลองดูครับ เนื้อแน่นหอมสาหร่ายนะครับแล้วก็ที่อื่นจะเป็นแบนๆนะแต่นี่มาเป็นลูกกลมๆเหมือนขนมจีบก็ทานได้อันนี้มาแล้วนะครับไม่ใช่กระเพาะปลานะครับผมคือจะมีส่วนผสมของกระเพาะปลานะครับกลิ่นหอมหวานมากเลยครับท่านผู้ชมนะแล้วก็อันเนี้ยเขาเรียกว่าขันทีนะครับไม่อยู่ในวังนะครับตอนนี้ขันทีมาอยู่ที่เล่งหงแล้วนะครับขันทีมีอะไรบ้างก็คือมีเอ็นหมูนะครับเอ็นแก้วนะครับ นี่เด้งๆเลยนะครับขาห่านนี่นะครับจุลศิษย์พาร์คไม่ต้องมานี่ขาห่านมาเองนะครับ แล้วก็พระเอกของงานครับผมเห็ดหอมนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ ในส่วนของเมื่อกี้นี่คุณ มีเป่าฮื้อด้วยนะ คุ้มนะชามนี้หลักร้อยบอกได้เลยนะครับท่านใดที่แบบว่ามาผ่านมาแถวนี้ราคาเป็นกันเองก็เล่งหงเลยผมเชื่อว่า1คุณภาพต้องมาก่อนนะครับ2ราคาถ้าของดีราคาแพงสมเหตุสมผลที่เนี่ยทานแล้วถึงแน่นอนนะแบบว่าอยากกินอารมณ์แบบโต๊ะจีนแบบอารมณ์แบบเหลาๆขาห่านคุณดูขาห่านนี่ ใหญ่มากอ่ะดูดิคือได้ดูดอ่ะเอาง่ายๆขาห่านอ่ะใครอยากมีเรื่องบอกได้เลยนะขายาวๆแบบนี้ ก็ขาดไม่ได้นะครับพริกไทยแล้วก็จิ๊กโชว์หน่อยนึงนะครับ เข้มข้นนะอันนี้บอกเลยนะครับครั้งแรกที่เคยทานนะขันทีนะรวมมิตรหลายๆอย่างท่านใดที่อยากทานเป่าฮื้ออยากทานขาห่านอยากทานกระเพาะปลาอย่างนิดอย่างหน่อยก็สั่งได้เลยขันทีนะครับอร่อยมากแล้วกระเพาะปลาเขาของแท้นะไม่มีหืนไม่มีกลิ่นแบบทอดค้างคืนนะอันนี้คือกลิ่นแบบสดมากนะครับแล้วก็กระเพาะปลาเด้งมากๆนะครับลองดูนะมาเนี่ยเพื่อทานสิ่งนี้เลยนะครับข้าวหน้าไก่คุณอันนี้คือหาทานยากนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวขอพริกน้ำปลากับมะนาวหน่อยนะครับอันนี้ข้าวหน้าไก่นะครับเข้มข้นนะครับแล้วก็ส่วนที่ผมชอบทานเลยที่เขาทำเนี่ยบอกได้เลยว่าที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ชิ้นส่วนอื่นนะแต่ที่เนี่ยใส่สะโพกพอใส่สะโพกเนี่ยควบกับความมันแล้วก็ความละเมียดของตัวน้ำมันเองเนี่ยทำให้แบบว่าทานง่ายคล่องคอนะครับแล้วก็ไม่เลี่ยนมากนะครับเดี๋ยวเราลองดู วันนี้แบบหนักๆท้อง ท่านใดที่ชอบทานสะโพกไก่ทานข้าวมันไก่ผมบอกได้เลยว่าข้าวหน้าไก่ที่นี่ไม่เป็นสองรองใครนะที่เล่งหงลองมาทานดูนี่ มาที่นี่ก็นี่แหละเป็ดปักกิ่งนะครับอันนี้ก็คือเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคุณคือต่างจากที่อื่นนะแปรรูปมาแล้วจากเป็ดตัวใหญ่ๆเนี่ยเหลือแต่หนังใช่ไหมพอเราทานหนังเสร็จแล้วก็กลับไปเป็นทอดกระเทียมอีกนะครับหรือจะเป็นของต้มซุปนะครับต้มเกี๊ยมฉ่ายหรือว่าผัดกะเพราผัดพริกไทยดำได้หมดนะครับราคาที่นี่ฟังได้ไม่แพง799 บาท800มีทอนอ่ะคุณบอกได้เลยว่าคุ้มค่านะที่อื่นพันกว่าแล้วนะเป็ดปักกิ่งที่นี่799นี่เรียงเต็มจานเลยนะแล้วก็ทอดกระเทียมฟรีด้วยมีที่ไหนมีที่เล่งหงนี่แป้งอย่าไปทานมากเราทานหนังไปเลย ช่ำๆนะกับเป็ดปักกิ่ง800 บาททอนหนึ่ง800 ทอนบาทหนึ่งนะ799 ก็จบไปแล้วนะครับกับมื้อนี้กลางวันมื้อเช้ารวมกันนะครับกับเล่งหงนะครับก็อาหารที่ทานวันนี้ก็ ผมให้ข้าวหน้าไก่นะเบอร์1นะครับแล้วก็ขันทีนะเบอร์2แล้วก็เป็ดปักกิ่งนะครับเบอร์3นะครับงั้นท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็เรียนเชิญได้ที่ภัตตาคารเล่งหงนะครับตำนานกว่า 60 ปีอาหารสดใหม่นะครับสำหรับอาหารจีนเหลาๆได้ที่นี่เลยระดับ 5 ดาวนะครับยังไงเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราจบกันไปก่อนกับ EP นี้นะครับฝากกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับแล้วก็ย้ำนะครับอาหารเปิดทุกวันนะครับเสิร์ฟความอร่อยทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับไม่มีวันหยุดนะครับที่ภัตตาคารเล่งหงนะครับแล้วพบกันกับมันกับม่อน EP ใหม่ EP หน้าท่านใดที่ชอบให้เราร้านไหนให้เราแจ้งไว้นะครับใต้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราจะตามไปมันตามไปลุยกับมันกับม่อนครับบายโชคดีทะเบียนครับแล้วพบกันครับ